เวลาเรา create product อะไรสัก product เนี่ย คนก็จะมี expectation กับเราแล้วว่า เอ้ย มันต้องเสร็จภายในวันนี้ มันต้องทำอันนี้ได้ มันต้องมีฟีเจอร์นี้ แต่ว่ามันไม่มีทางหรอกที่เราจะทำได้ทุกอย่าง เราก็พยายาม strip down ให้มันได้มากที่สุด สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่นัทนะคะ ตอนนี้ทำงานอยู่ Agoda เป็น Associate Director ส่วนก่อนหน้านี้ทำเป็น Product Manager อยู่ที่ Spotify ที่สวีเดนค่ะ ตอนปอตรีจบวิศวะจุฬานาโนนะคะ แล้วก็ตอนปโทไปต่อ Financial Mathematics ที่สวีเดนที่เมืองที่ชื่อว่า Gothenburg Chalmers University ค่ะ ตำแหน่งที่ Spotify ที่เป็น Product Manager นะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือทำ Scrum Team Scrum Team เนี่ยมี Software Engineer มี Designer มี User Research แล้วก็มี Project Manager ซึ่งเรานั่งด้วยกันทำงานด้วยกัน เราออกไอเดียด้วยกันทุกอย่างเราทำด้วยกัน Spotify เป็นบริษัท Tech Music Company นะคะ ซึ่งก็คือการที่เราสามารถที่จะฟังเพลงได้ทุกเพลงเลยบนโลกนี้ผ่านแค่แอปแอปเดียว ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีปัญหาที่คาดไม่ถึงเนี่ยเข้ามา ซึ่งมันจะทำให้เราตื่นตัวตลอดเวลาที่จะสามารถแก้ปัญหาพวกนี้ได้ หลังจากนั้นก็จะมีการคุยกับ stakeholder เรา สิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ในการเป็น product manager นี่คือการ manage stakeholders expectation เวลาเรา create product อะไรสัก product เนี่ย คนก็จะมี expectation กับเราแล้วว่า เอ้ย มันต้องเสร็จภายในวันนี้ มันต้องทำอันนี้ได้ มันต้องมีฟีเจอร์นี้ แต่ว่ามันไม่มีทางหรอกที่เราจะทำได้ทุกอย่าง เราก็พยายาม strip down ให้มันได้มากที่สุด อีกงานหนึ่งที่สำคัญก็คือต้องมีการ analyze data data เนี่ยเป็นสิ่งที่พี่ดูทุกวันเลย หลังประมาณเย็นๆอะไรเงี้ย เราก็เพื่อจะได้plan งานวันต่อไปได้ การที่เราต้องใช้skill ทุกอย่างที่เราเคยเรียนมาและเรามีอย่างเช่น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ communication ในการเป็น product manager ซึ่งมันใช้ soft skill มากๆ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยคิดถึงว่าการเป็น product manager เนี่ยจะต้องใช้การ communication สูง แต่ความจริงแล้วมันพี่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด บางครั้งเราไม่ได้เจอกับ end user ของเราโดยตรง แล้วเราจะไม่มีทางรู้ว่าเขา drop off เพราะอะไร อันนี้มันเป็น challenge หนึ่งที่พี่รู้สึกว่าเราต้องพยายามเข้าใจความคิดของคนนั้นๆ หรือว่า user กลุ่มที่เรา target อยู่ ก็คือที่ผ่านมาเคยไป conference พวกนี้มาแล้วก็อ่านหนังสืออ่านหนังสือเยอะมากค่ะ จะมีหลาย author แหละที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเออแบบเขาเขียนได้น่าสนใจมากๆ การเป็น Product Manager ไม่มีวิชาไหนหรือไม่มีสายไหนที่ตรงสายเลย เพราะว่ามันเป็น mini CEO สิ่งที่เราเรียนมาจากทั้งตอนปอตรีและปอโทเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาในในวิธีที่logic มากขึ้น ที่ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา ก็หนึ่งคือ communication มีอีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นมาก ๆ ในการเป็น product manager ก็คือเราจะต้องไม่เชื่อในสิ่งที่เราได้ยินตลอดเวลา อย่างเช่นมีคนมาบอกเราว่า user ต้องการแบบนี้ เราจะต้องตั้งคำถามกลับไปละว่าทำไมเขาถึงต้องการ สิ่งที่เขาจะทำจริงๆเนี่ยคืออะไร โดยที่ไม่เอา solution ที่คนอื่นให้มาเป็นฟีเจอร์ที่เราจะ develop ต่อไป คือการที่เราจะสามารถซูมตัวเองเข้าไปอยู่ใน detail ได้หนึ่งในการทำ data analytics แล้วก็การที่เราจะ zoom out เข้ามาเพื่อจะเห็น holistic picture ของทั้งหมด เพราะว่าคือเราต้อง prioritize งาน ถ้าเราตัดสินใจผิดว่าเราจะออก feature B แทน feature A ทั้งๆที่ feature A เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า เราก็ทำให้ impact ที่เราจะส่งไปให้ product มันก็น้อยลง พี่ชอบ Elon Musk มากๆเขาทำให้พี่รู้จักคำว่า fundamental thinking ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญในการแก้ปัญหาทุกอย่างในชีวิต อย่างเช่นเวลาเรามีปัญหาอะไรสักอย่างเนี่ยคนจะพยายามแก้ที่ปลายเหตุ ในหนังสือเขาอะสอนพี่ให้คิดถึงที่ต้นเหตุ พี่คิดว่ามันเป็น lesson ที่ valuable มาก ถ้ามีน้องๆ คนไหนที่ตอนนี้กำลังจะจบใช่ไหมแล้วก็ทุกคนก็ expect แหละว่าออกไปแล้วเราจะต้องมีงาน แต่ว่าถ้ามีใครที่โชคไม่ค่อยดีมีประสบการณ์คล้ายๆพี่ก็คือจบแล้วหางานไม่ได้ อยากจะบอกว่าอย่าท้อ มีงานอะไรเล็กๆเนี่ยก็ให้เราทำไปก่อน ไม่ใช่ว่าเราจบมหาลัยดีๆเนี่ยเราจะต้อง expect ว่ามีเราต้องมีงานดี เราต้องมีเงินที่ดี พี่อยากให้น้องมองไปที่เป้าหมายของเรามากกว่าว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราอยากจะเป็นอะไร เราอยากจะทำอะไร แล้วก็ค่อยๆ เรียนรู้แล้วค่อยๆ เก็บเกี่ยวประสบการณ์เล็ก ๆ ไปเรื่อยๆ เพราะว่าพี่เชื่อว่าถ้าเราสามารถ fill gap ทุกอย่างที่เราจะขึ้นไปถึงตำแหน่งที่เราจะต้องการจะเป็นเนี่ยยังไงน้องๆก็ไปถึงนั้นได้แน่นอน